ละครชีวิตรัก ลูกรักลูกชังตอนที่เจ็ด จากความเดิมตอนที่แล้ว ปลาได้เจอกับธนาทิพย์ครั้งแรก และเขาแอบซื้อเสื้อให้เธอ ปูกลับบ้านแล้วเจอปลา ทั้งคู่มีปากเสียงกัน ปูจึงผลักปลาตกบันได สุรีมาเห็นเข้าจึงลงโทษด้วยการกักบริเวณ ปู ฉันไปเที่ยวไอซ์สเก็ตกับแกไม่ได้แล้วนะ ฉันโดนพี่ธนากักบริเวณ โทษฐานที่ทำคะแนนตกต่ำ เว้ย พูดเรื่องนี้แล้วโมโห ฉันก็โดนแม่กักบริเวณ กักเพราะนางคนใช้นั่นคนเดียวเลย ฮะ คนใช้บ้านแกมีอิทธิพลกับแกขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมแม่แกดูรักคนใช้จัง แม่ชอบมันมาก บอกว่ามันเรียนเก่งกว่าฉัน เพราะมันนั่นแหละ ฉันถึงได้โดนทำโทษแบบนี้ เดี๋ยววันไหนแกมาที่บ้านฉัน ก็จะเห็นเอง ว่านางนี่มันน่ารังเกียจขนาดไหน ไปแน่ ฉันจะชวนพี่ธนาไปที่บ้านของแก บอกตามตรงเลยนะ ฉันอยากได้แก เป็นพี่สะใภ้ บ้า พูดอะไรแบบนั้นทิพย์ ทำไม เขินเหรอ เขินสิ เขิน แปลว่าไม่เอาเหรอ บ้า เอา เอาสิยะ <laughs> แล้วสองสาวก็หัวเราะให้กัน พูดอะไรก็ถูกคอกันไปเสียหมด สุรีพาปลาไปโรงพยาบาล แต่หญิงสาวไม่ได้เป็นอะไรมาก สุรีจึงพากลับมาที่บ้าน พอบุญมารู้ว่าปูโดนทำโทษ จึงมาต่อว่าสุรี ทำไมคุณจะต้องลงโทษคุณหนูปูด้วย ไม่ได้ออกจากห้องตั้งสามวัน ใครจะไปทนได้ ยายปูทำผิด ฉันก็ต้องลงโทษ เขาผลักปลาตกบันได ถ้าฉันไม่ทำโทษ เขาก็จะแกล้งคนอื่นเรื่อยๆ นางปลามันก็ไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย แขนขาก็ยังปกติดี อย่าทำโทษคุณหนูปูเลยนะคะ เธอทำเหมือนไม่ห่วงลูกตัวเอง ห่วงสิคะ ลูกคลอดมากับมือ กินนมกับอก ทำไมจะไม่รัก แต่คุณปูเธอเป็นเจ้านาย จะให้โดนทำโทษ เพราะคนใช้อย่างพวกเราไม่ได้หรอกค่ะ เอาเถอะ ถ้าเธอไม่โกรธ ฉันก็จะลดวันกักบริเวณยายปูลงก็แล้วกัน ขอบคุณมากที่ไม่โกรธลูกสาวฉัน สุรีบอกแล้วอดแปลกใจไม่ได้ ว่าทำไมบุญมาถึงดูรักลูกสาวของเธอเหลือเกิน ทุกครั้งที่เธอทำโทษปู บุญมาก็จะออกรับแทน แม้ว่าปูจะแกล้งปลาหลายอย่างก็ตาม เมื่อถึงครบกำหนดกักบริเวณ ทิพย์ก็ขอร้องพี่ชายให้พามาหาปูที่บ้าน ปูดีใจมาก รีบสั่งคนรับใช้ ทำของกินมากมายเอาไว้ต้อนรับเขา พี่ธนาดีใจจังค่ะที่พี่มาหาวันนี้ปูให้คนทำของโปรดพี่เอาไว้เพียบเลยนะคะ ปูรู้ได้ยังไงล่ะว่าพี่ชอบหรือไม่ชอบอะไร ก็ทิพย์บอกสิคะอะไรที่เกี่ยวกับพี่ธนาปูรู้หมดแหละ ขอบใจมากจ้ะ เอ่อเดี๋ยวปูคุยกับทิพย์ไปก่อนพี่ขอตัวไปเดินชมสวนรอบๆบ้านปูก่อนดอกไม้สวยมากเลยจะได้สั่งคนสวนที่บ้านจัดแบบนี้บ้าง ได้ค่ะ ปูยิ้มหวานหยดให้แล้วหันไปคุยกับทิพย์ต่ออย่างถูกคอ ด้านหลังบ้านปลานั่งเล่นบนชิงช้าด้วยสีหน้าเหงาเหงา เพราะย้ายมาอยู่กันที่นี่ทำให้เธอไม่ได้เจอกับสร้อยเลยกว่าจะได้เจอกันอีกทีก็คงตอนเปิดเทอมธนาทิพย์เดินมาทางนี้พอดีเห็นคนเล่นชิงช้าอยู่ก็ยืนมองเขารู้สึกคุ้นหน้า เอ๊ะ ทำไมเหมือนปลาจัง ปลา นั่นปลาหรือเปล่า ปลาได้ยินเสียงคุ้นหูจึงหยุดเล่นชิงช้าแล้วเดินมาหา พอเห็นว่าเป็นใครก็ตกใจ คุณธนาทิพย์ คุณมาทำไมคะ เธอจริงๆด้วย ฉันพาน้องสาวมาหาเพื่อน วันก่อนที่ให้มาส่งฉันก็ว่าแล้วว่าบ้านนี้มันคุ้นๆ บ้านเธอเหรอ โอ้ยคนจนๆอย่างปลาจะมาอยู่บ้านนี้ได้ยังไงล่ะคะถ้าไม่ได้เป็นคนใช้เขาอะ ปลาหัวเราะแล้วมองหน้าเขา ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับเสื้อตัวนั้นถ้าคุณไม่ซื้อให้ฉันก็คงไม่มีปัญญาซื้อหรอกแต่ว่ามันแพงมากเลยตัวละตั้งหนึ่งพันบาทเออเออแล้วฉันจะค่อยๆเก็บเงินเอาเงินไปคืนคุณนะคะ ป้าคืนทำไมฉันซื้อให้ แต่เราไม่รู้จักกัน ก็รู้จักแล้วนี่ กำลังเล่นชิงช้าอยู่เหรอขอนั่งชิงช้าด้วยได้ไหม ได้สิคะ แข่งกันไหมใครแกว่งแรงกว่าคนนั้นชนะ โอ้โหฉันนี่เซียนแกว่งชิงช้าเลยนะจะบอกให้ งั้นเหรองั้นมาเลย แข่งกันเลยนะหนึ่งสองสาม <laughs> คุณธนาคุณอย่าแกล้งฉันสิออมมือให้กันด้วยก็ได้ ไม่หรอกเธอเป็นเซียนไม่ใช่เหรอตามมาเลย เสียงหัวเราะของธนาดังไปถึงหูปูจึงออกมาดูพอเห็นเขาเล่นชิงช้ากับปลาก็โกรธจัดเตรียมจะกรี๊ดด้วยความเคยชิน แต่บุญมาเดินมาพร้อมบอกเสียงเข้ม อย่ากรี๊ดนะคุณหนูปู แกอีกแล้วเหรอทำไม ทำไมฉันจะกรี๊ดไม่ได้ลูกสาวแกแย่งแฟนฉันไม่เห็นเหรอ ถ้าคุณอยากได้ตัวเขาคุณต้องทำตัวเป็นนางเอกไม่ใช่นางร้ายเชื่อแม่เออเออเชื่อน้านะคะ ฉันจะเชื่อแกทำไมในเมื่อแกเป็นแม่นางปลาแกก็ต้องอยากให้ลูกแกเป็นแฟนกับผู้ชายรวยๆอยู่แล้ว ไม่ค่ะไม่ น้าจะช่วยคุณ แกจะช่วยฉันทำไม ไม่มีเหตุผลอะไรทั้งนั้นค่ะแต่ขี้ข้าจนๆอย่างนางปลาไม่สมควรได้เป็นแฟนกับคุณธนาทิพย์ ไม่ต้องห่วงนะคะ ดิฉันจะสั่งนางปลาว่าไม่ให้มายุ่งกับเขา ดี ถ้าแกทำได้ฉันก็จะขอบคุณมาก ปูบอกแล้วเดินออกไป แค่คำว่าขอบคุณจากลูกสาว ก็ทำให้บุญมายิ้มอย่างมีความสุข เมื่อธนากับทิพย์กลับไปแล้วปลาก็เดินยิ้มอารมณ์ดีมาที่ห้องพอบุญมาเห็นก็มองอย่างหมั่นไส้ อารมณ์ดีเชียวนะนางปลาเห็นผู้ชายแล้วเหลือลิกเหลือลีหัวเราะดังไปสามบ้านแปดบ้านไม่มีอย่างอาย ปลาขอโทษจ้ะแม่ปลาจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วจ้ะ ไม่ใช่แค่ไม่ทำต่อไปนี้ห้ามแกเจอกับคุณธนาอีกพูดกันก็ไม่ได้ถ้าฉันเห็นแกเจอดีแน่ ทำไมล่ะจ๊ะแม่คุณธนาก็เป็นคนดีนะจ๊ะ ใช่ดีแต่เขาเป็นแฟนคุณหนูปูเพราะฉะนั้นแกอย่าไปแย่งแฟนเธอจำใส่หัวซะบ้างว่าแกมากินข้าวบ้านเขาอยู่หัดรู้จักบุญคุณคนซะบ้างนะ บุญมาสั่งแล้วออกไป ปล่อยให้ปลาร้องไห้สะอึกสะอื้นด้วยความเสียใจ จบไปแล้วนะคะสำหรับลูกรักลูกชังตอนที่เจ็ดขอเสียงคนชอบคลิปนี้ด้วยนะคะ หลังจบคลิปอย่าลืมเข้าไปดูช่องอื่นๆของตั๊กด้วยนะคะนั่นก็คือช่อง The Red Moon ตอนนี้ลงเรื่องหลอนๆไว้คือเรื่อง น้ำหอมกลิ่นมนุษย์ อย่าลืมเข้าไปดูด้วยนะคะ